อีกอย่างหนึ่งที่พี่น้องควรมีติดไว้ในสวนในไร่ในดงนะเพราะว่า เรื่องรากเน่าโคนเน่า ใบไหม้ ใบไหม้ <laughs> ยอดไหม้ยอดกุดอะไรพวกนี้ สาเหตุมันมาจากเชื้อรา รากเน่าโคนเน่าใบไหม้ใบกุด ยอดหงิก เนี่ย กัปตันไตโคนะพี่น้อง กัปตันไตโค มันเป็นจุลินทรีย์นะพี่น้องเป็นจุลินทรีย์ ไตโคเดอร์มานั่นแหละประเภทเขาเรียกไตโคเดอร์มาพี่น้องต้องมีไว้ อันเนี้ยไม่แพงมาก ซื้อมามันมันจุห้าร้อยมิลลิกรัมนะห้าร้อย ห้าร้อยมิลลิกรัม ผสมน้ำได้ห้าร้อยลิตร แต่พี่น้อง ใช้ฉีดพ่นรถ กระบัวก็ได้นะพี่น้องเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะใส่ถัง สองร้อยลิตรฉีดจะได้ไม่เอาเราก็ผสมบัวรถเอาก็ได้นะพี่น้องนะแบบเนี้ยมันช่วยเราได้เยอะมันช่วยเราได้เยอะนะพี่น้องนะ ซื้อติดบ้านกันไว้เด้อ